นครเชียงใหม่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชน และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศของงานแถลงข่าวการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เราจะได้ร่วมกันรับรู้แนวคิดกิจกรรม และความพร้อมก่อนถึงเทศกาลยิ่งใหญ่ของชาวเชียงใหม่กับดิฉันพนิตาดีสถานค่ะ
และผมปฐพัฒน์ช่างกล่อมนะครับ We are going to be the host and M C for this evening for that.
ค่ะซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เราอยู่ภายใต้แนวคิดที่มีชื่อว่ามรดกแห่งนพบุรี สืบสานวิถีแห่งภูมิปัญญา วัฒนธรรมงามล้ำค่า ยี่เป็งล้านนาสู่สากล ซึ่งมุ่งหวังนะคะจะถ่ายทอดความงดงามของประเพณีท้องถิ่น ผ่านการแสดงแสงสี และกิจกรรมที่ผสมผสานทั้งวัฒนธรรมดั้งเดิม และวัฒนธรรมแบบร่วมสมัยค่ะ
Good evening, ladies and gentlemen. We would like to
ก็ต้องขอกราบเรียนพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับที่มาร่วมงาน ในวันวันนี้ในงานแถลงข่าวประเพณีเดือนยี่เป็งของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการครับที่ตอนนี้ที่ได้นำทุกๆท่านเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นการย่อ ประเพณีเดือนยี่เป็งเข้ามาในสถานที่เล็กๆนะครับที่จะทำให้เห็นในทุกๆอย่างว่าความสวยสดงดงามของชาวล้านนาชาวเชียงใหม่ของเราเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่ต้นทางมาเลยมีกาดมั่วมีการทำโคมนะครับมีการทำสเปานะครับมีการจัดกิจกรรมหลายๆอย่างซึ่งประเพณีดั้งเดิมประเพณีเดือนยี่เดือนสองของชาวล้านนาเรานะครับในวันเพ็ญก็เป็น สิ่งที่หลายๆคนนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวเชียงใหม่เองนะครับก็อยากเห็นความสดสดใสงดงามประเพณีที่คึกคืนนะครับแล้วก็ความความสะอาดความงดงามของเมืองเชียงใหม่ของเราอีกด้วยนะครับก็เป็นการย่อทุกทุกๆอย่างมาให้พวกเราได้เห็นกันนะครับโดยที่กิจกรรมไฮไลท์มีหลายๆอย่างนะครับเริ่มเริ่มต้นด้วยวันที่สี่พฤศจิกาที่เป็นวันเริ่มต้นของพวกเรานะครับขอขมาพระแม่คงคานะครับในการลอยขอขมาในสิ่งที่เราทำมาในการใช้น้ำทั้งหมดของของพวกเรานะครับก็เริ่มต้นกันด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับแล้วก็มีการจัดกิจกรรมความรื่นเริงที่ลานประตูท่าแพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกวดสเปาประกวดไปแล้วก็ยังคงไว้ในเรื่องของประเพณีอย่างไรบ้างนะครับ ก็ยาวเลยครับที่มีความสวยสดงดงามมีความคึกคักมีความร่วมสมัยแล้วก็ตำรวจอยู่ตรงนี้มีความปลอดภัยด้วยนะครับแล้ว เราก็จะมีการตกแต่งในคูเมืองลานประตูท่าแพนะครับถนนท่าแพทั้งหมดยาวมาถึงจวนผู้ว่าตรงมาถึงสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ก็คือริมน้ำปิงนะครับคลองแม่ข่าเราก็ยังคงเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนั้นเองก็จะมีการจัดกิจกรรมแล้วก็การตกแต่งเมืองเช่นกันครับขบวนกระทงใหญ่เป็นสิ่งที่ที่ขาดไม่ได้ครับสำนักศึกษาเป็นเป็นแม่งานหลักของเทศบาลในวันนี้เลยมีการทั้งการเตรียมในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมโดยที่เราจะนำยุคสมัยใหม่เข้าเข้ามาร่วมด้วยนะครับเราจะจะทำอย่างไงในวันที่ห้าเราก็ยังคงจะมีต่อนะครับในเรื่องของการประกวดเทพีเทพบุตรยี่เป็งนะครับ ในส่วนไฮไลท์มีมีสองอย่างด้วยกันทั้งกิจกรรมกระทงใหญ่แล้วก็การตกแต่งเมืองนะครับผมขอเล่าในเรื่องของการตกแต่งเมืองก่อนละกันนะครับ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้นะครับต้องขอฝากเชิญชวนมาเที่ยวงานประเพณีเดือนยี่เป็งที่จังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือ
เราเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางสสส นะฮะโดยเครือข่ายองค์กรงดเหล้า
ท่านครับ ก็ถามว่าเชียงใหม่นั้นเรามีความพร้อม นะครับ ในการที่จะ ต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ งานประเพณียี่เป็งเนี่ยที่ท่าน นายกหน่อยได้ ได้กล่าวนะครับปีนี้นั้นเป็นปีที่เชียงใหม่เรานั้นจัดได้ยิ่งใหญ่ นะครับและก็ตระการตา แล้วก็ที่สำคัญนั้น
หนึ่งนะคะเพื่อที่จะเก็บภาพความประทับใจไปพร้อมๆกันนี่คือการแถลงข่าวงานประเพณี
To be the good host as the Thai people, as the Chiang Mai people, to be the good host for the tourists, to give the beautiful pictures of this festival in their minds. So.
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน